ศึกคู่สุดท้ายของเวทีมวยดารา กับการเดิมพันกันด้วยศักดิ์ศรีที่เหนือกว่าคำว่าชัยชนะ ระหว่างรัศมีแข
บอกเลยว่าถ้าพี่เอ็กซ์ไม่ต่อยแขกก็ต่อยพี่
ชกกับ เอ็กซ์ทิตินัน
ผมคิดเหมือนเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เราเหมาะกันมาก
ใครจะคว้าชัยปิดสังเวียน
พี่เชื่อว่าน้องแขกก็มาเต็มที่พี่ก็ไปเต็มที่เหมือนกันครับ
ของจริงสำคัญกว่าครับ
พิกัดน้ำหนัก 90.72 คุณรัศมีแขชั่งได้ 90.1 ผ่าน พิกัดน้ำหนัก 90.72 คุณเอ็กซ์ทินันชั่งได้ 83.10 ผ่าน
ตอนแรกเนี่ยนะคะ 90% พอลิซ่ามาตอนนี้มันเป็น 100% แล้วค่ะ
แขก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจแล้วก็สนุกไปกับเกมอยู่ตลอดนะเป็นคนที่มีความสุขกับการเรียนรู้มีความสุขกับการได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็การเข้ายิมทุกวันเนี่ยคือรู้สึกว่ารู้สึกได้ถึงความสนุกของพี่แขนี่แหละมันคือจุดเด่นของพี่แขไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะมองถึงร่างกายหรือว่าตัวใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่สำหรับเราแล้วเนี่ยคือนอกเหนือจากความตั้งใจความทุ่มเทหรือว่าความสนุกนี่แหละที่ทำให้พี่แขเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเขาพัฒนาตลอดเวลารู้สึกได้ตลอดเลยว่าความกดดันเนี่ยมีน้อยมากอาจจะมีบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันคือการแข่งขันกีฬาแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามางานเนี้ยมารายการเนี้ยเขาได้อะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้คิดในตอนแรกอ่ะ
แขจำได้ครั้งแรกที่แขคุยกับอองตวน
อืม
พอรับรายการนี้แขก็บอกกับอองตวนแล้วว่าแขอยากสนุก แขทำยังไงก็ได้ให้แขรู้สึกว่าแขสนุกกับมวยและอันนี้วันนี้ก็เหมือนอองตวนก็ได้ทำหน้าที่โค้ชได้แบบสมบูรณ์แบบมากอองตวนทำให้แขรู้สึกว่าทุกครั้งการลงนวมทุกครั้งการจะได้ขึ้นชกทุกครั้งการจะได้ใช้สมองในการชกมันสนุกอะไรอย่างนี้มันทำให้แขเห็นถึงความสนุกของมวยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นเหมือนสังเวียนจริงละที่แขจะได้ชกเพราะฉะนั้นแขจะสนุกกับมันให้เต็มที่เพราะว่าอย่างแขก็ไม่รู้ว่าแขจะได้กลับมาชกอีกตรงนี้เมื่อไหร่
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้แขบอกเลยว่าแขจะสนุกให้เต็มที่ค่ะชนะไม่รู้ค่ะแต่รู้อย่างเดียวค่ะเป้าหมายคือทีมต้องได้แชมป์ค่ะโอ้ยคู่แข่งเป็นทั้งสตันแมนนะเล่นวอลเลย์บอลก็เล่นมาแล้วเทควันโดอีกซ้อมมาก็หนักมากตั้งใจมากแล้วก็ประสบการณ์เยอะกว่าเรามากมายทางด้านการต่อสู้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละฮะเราก็ได้ฝึกมาพอตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นณตอนนี้เราก็ต้องไม่ประมาทจะดีที่สุดแล้วก็พยายามทำในส่วนหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดนะฮะก็จะทำให้เต็มที่แล้วส่วนพี่เอ็กซ์นี่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันบนเวทีก็ถามว่ากลัวไหม ไม่ได้กลัวครับ ถ้าพี่ไม่ต่อยแขแขก็ต่อยพี่มันมีอยู่แค่นี้ครับพี่
ตอนนี้ครับความพร้อมของร่างกายผม 100% แล้วครับผมไม่มีเจ็บไม่มีอะไรติดขัดอะไรตรงไหนเลยครับตอนนี้วันนี้พร้อมปะทะแน่นอนครับ
ก็ตั้งแต่แรกเลยจริงๆแล้วด้วยความเป็นผู้ใหญ่ของเขาก็จะมีความตั้งใจของเขาอยู่แล้วแหละคือทุกคนที่มาชกในรายการนี้ก็มีเป้าหมายของตัวเอง พี่เอ็กซ์เองก็เป็นคนที่อยากจะผ่านความท้าทายตรงนี้ไปให้ได้เขาอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเขาเองว่าเขาสามารถที่จะขึ้นชกบนเวที Ten Fight Ten ได้แล้วผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่าจากคนที่อาจจะช่วงก่อนมาอยู่ในรายการก็อาจจะเหมือนใช้ชีวิตปกติอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกทำงานอะไรไปเหมือนปล่อยตัวนิดๆแต่ว่าในเมื่อมันมีความท้าทายตรงนี้ขึ้นมาก็มีความตั้งใจว่าจะฟิตซ้อมร่างกายให้เต็มที่ฝึกทักษะ มวยสากลซึ่งไม่เคยฝึกมาก่อนให้มันดีที่สุดและตอนนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ทุกคนในทีมก็เห็นว่าพัฒนาการเขาดีมาก ร่างกายพร้อมจริงๆฟิตกว่าเดิมน้ำหนักลดมาหลายโลเหมือนกันนะฮะทักษะดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นอยากจะสู้เต็มที่กับคุณรัศมีแขในวันนี้ฮะทำเพื่อตัวเขาเองทำเพื่อครอบครัวฮะก็เป็นสิ่งที่เราก็สนับสนุนมาเต็มที่มาตลอดแล้วอยากจะเห็นเขาทำไฟนี้ให้ดีที่สุดฮะ ในเรื่องของ คะแนนทีมวันนี้ก็อยากจะให้เขาเต็มที่แหละจริงๆแล้วบางคนบอกให้กดดันต้องน็อกหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองแล้วก็ทุกคนในทีมก็มองว่าเราอยากให้ฝั่งเราชนะทุกคนแหละการสะสมแต้มของทีมมันก็เป็นแค่แบบว่าอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวอยากให้เขาทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวแล้วก็ เอาเข็มกลัดแชมป์กลับมาให้ได้ฮะ
ก็อยากจะฝากขอบคุณมากกว่าครับขอบคุณแขนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแขที่ในการชก Ten Fight Ten ครั้งนี้นะครับเพราะแขเคยสัมภาษณ์ว่าเขาอยากเป็นไอดอลอยากเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับนี่คือคู่ปิดท้ายของ Ten Fight Ten ซีซั่น2นะครับ จัดเต็มแน่นอนครับเหมือนทุกๆคู่ที่ผ่านมา ก็อยากจะให้เชียร์กันเยอะๆครับไม่ว่าจะเชียร์ฝ่ายขาวฝ่ายดำหรือว่าแค่เชียร์กีฬาให้มันสนุกให้มีน้ำใจนักกีฬานะฮะแล้วก็มีความบันเทิงนะฮะกับรายการนี้ก็ติดตามดูกันได้ครับคู่นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ก็แขกขอฝากนะฮะเป็นกำลังใจให้ทั้งเราทั้งหมดทุกคนนะฮะทีมงาน Ten Fight 10 นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักชก 10 กว่าคู่ที่ผ่านมาแล้วนะฮะไม่ว่าทั้งทีมขาวและทีม black นะฮะพวกเราตั้งใจทำเต็มที่มากอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วเสียใจกันสดๆก็เห็นมาแล้ว ดีใจกันสดๆก็เห็นมาแล้ว พวกเราเต็มที่กับตรงนี้มากเพื่อความสุขของคนดูนะฮะเพราะฉะนั้นคนดูดูแล้วนะครับผมส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะคะ
วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคมนี้เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีเป็นต้นไป